สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่คลองสิบหนองเสืออีกแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตรงที่โอยืนอยู่นี้นะคะ มีที่ดินทั้งหมด สาม แปลงด้วยกัน แต่ละแปลงนะคะมีเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่นะคะ ทางเจ้าของนั้นขายตามโฉนดเลย หนึ่งไร่ ใครซื้อ หนึ่งไร่ก็ได้ สองไร่ก็ได้ หรือจะซื้อทั้ง สามไร่เลยก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆ หน้ากว้างเกือบ สี่สิบ เมตร และความลึกก็ประมาณ สี่สิบ เมตร โดยรวมแล้วนะคะ เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ในเนื้อที่ หนึ่งไร่นะคะ ใครสนใจรีบๆเข้ามาดูนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี หรือจะเรียกง่ายๆ คือคลองสิบหนองเสือนั่นเอง เข้าจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียง สาม กิโลเมตร ก็จะเจอทางเข้าซอยยายอินนะคะ เข้ามาเพียง ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้อยู่ขวามือเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ และด้านหน้าติดถนนคอนกรีตตลอดแนวเลย และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้น้ำไฟเข้าถึงแล้วค่ะ ด้านหน้านะคะมีเสาไฟผ่านตลอดแนวหน้าที่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะทางเจ้าของนั้นขายเพียงราคาตามที่กรมที่ดินนั้นประเมินมาเลย ราคาไร่ละหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง อันนี้เป็นราคาประเมินเลยนะคะ นอกจากขายตามราคาประเมินและทางเจ้าของนั้นใจดีมากๆ ใจดีเพราะว่าอยากขายแบบด่วนเลยค่ะ แถมค่าโอนและภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจลองไปชมที่ดินแปลงนี้ดูนะคะ ว่าสวยแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เราจะขายก็คือด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีตตลอดแนว ถนนนี้เพิ่งทำนะคะ ยังใหม่อยู่ สังเกตนะคะ มีเสาไฟ ผ่านด้านหน้าที่ตลอดนะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ เริ่มจากเสาต้นสีแดงนี้ไปค่ะ นี่เลยมาทางนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ่านไปทางนี้นะคะ นี่ ผ่านไปทางนี้นะคะ นี่ ยาวไปค่ะ ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม แปลงด้วยกัน แต่ละแปลงมีเนื้อที่ หนึ่งไร่นะคะ ท่านใดสนใจที่จะซื้อ หนึ่งไร่หรือ สองไร่ก็ได้นะคะ แปลงนี้ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ถัดไปที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็มีโรงงานน้ำแข็ง โรงงานมะขามนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ไกลๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ อยู่อีกซอยหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ ไม่ได้อยู่กับ ไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งนี้เลย ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็มีชาวบ้านทำสวนเกษตร ผักผลไม้ ปลูกผักผลไม้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดแนวนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีสวนเกษตรที่ทำเป็นอ่าปลูกผักสวนครัวขายนะคะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะนี่ตรงนี้ค่ะที่มี อ่ารั้วอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ค่ะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นสวนผลไม้นะคะ เท่าที่เห็นจากตาก็มีมะม่วง มะนาว ส้มโอ เชอร์รี่ และอีกมากมายนะคะ ที่ปลูกอยู่ในสวนนี้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ปัจจุบันเป็นลักษณะ ล่องสวนอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะถ่ายให้ทุกท่านเห็นเนื้อดินจริงๆเลย แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เนื่องจากว่า หญ้านั้นขึ้นสูงและรกมากเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ใครสนใจโอก็อยากให้มาชมของจริงเลย นี่ค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอให้ชมไปเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ เส้นทางก็มาไม่ยากค่ะ เข้าทางซอยยายอินมาเพียง ห้าร้อย เมตรก็อยู่ขวามือเลยนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย